ช่องวันบันเทิงมี YouTube แล้วนะครับ เข้าไปกดดูกันเยอะๆนะครับ ฝากด้วย
เรื่องต่อไปดีกว่า อันนี้ต้องบอกเลยว่าเมื่อวานนี้ต้องบอกว่ามันเป็นงานที่ยิ่งใหญ่จริงๆ แล้วก็เป็นการฉลองความสำเร็จนะครับในการทำงานตลอด
ค่ะ
40 ปีของพี่นกสินจัยจริง ๆ ครับ ในโชว์สุดยิ่งใหญ่อลังการครับ 40 ปีนกสินจัย The Celebration Show นั่นเองนะครับ
นี่บอกเลยคุณผู้ชมค่ะบนเวทีเนี่ยเรียกว่าครบทุกรสเลยจริงๆนะคะ
โอ้โห
ถ้าหากว่าใครที่มีตั๋วได้ไปดูกันเนี่ยเชื่อว่าจะได้รับความอิ่มเอม แล้วก็ เรียกว่าชื่นชมในตัวผู้หญิงคนนี้จริงๆนะคะ ผลงานตลอด 40 ปีเนี่ยยกมาอยู่บนเวทีนี้เหมือนกับว่าเป็นวาไรตี้โชว์อย่างหนึ่งเลยทีเดียว ครบถ้วนทุกช่วงเวลาของพี่นกสินจัยนะคะ เรียกว่าจากนางงามสงกรานต์นะ สู่การเป็นนักแสดงคุณภาพผ่านมาทุกรูปแบบแล้วทั้งงานเดินแบบ เป็นนางเอกหนัง เป็นนักร้องแล้วก็นางเอกละคร เรียกว่าผ่านมาทุกบทบาทเลยจริงๆ
ใช่ครับ นี่ก็มีหลาย ๆ ซีนนะฮะจากละครเวทีโอ้โหและนี่คือฉากที่แบบทำให้แบบเมืองไทยรัชดาลัยเธียเตอร์นะฮะยิ้มกันแบบยิ้มไม่หุบเลยครับ เพราะว่าเป็นเซอร์ไพรส์ที่ยิ่งใหญ่จริงๆ
อื
นะครับตลอด
ม
33 ปีความรักคู่นี้จากคู่จิ้นกลายเป็นคู่จริงครับนะฮะพี่นกฉัตรชัยมาเป็นแขกรับเชิญคนพิเศษครับ
ค่ะ
แล้วก็
เออ
ร้องเพลงร่วมกันในเพลงความในใจคุณผู้ชม โอ้โห
ขอบคุณพี่นกมากค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณที่ให้เกียรติ
อย่าหนีสิอย่าเพิ่งไป ขอบคุณพี่นกที่แบบมา เป็นหนึ่ง ในความทรงจำของนกเพราะว่าจริงๆแล้วพี่นกชายก็40 ปีเหมือนกันนะคะเพราะว่าเล่นหนังเรื่องแรกด้วยกัน เพราะฉะนั้นเนี่ย ครึ่งชีวิตก็อยู่กับเขา <laughs> แล้วก็คงเป็นชีวิตที่เหลือด้วย <laughs> ก็ขอบคุณที่เดินมาด้วยกันตั้งแต่วันแรกจนถึงวันนี้นะคะ
ครับ
ขอบคุณที่ ทำให้มีครอบครัวดีๆขอบคุณครอบครัวทุกคนที่ให้กำลังใจมาตลอดพี่นกชายก็ให้กำลังใจนกตลอด ขอบคุณ <laughs> ขอบคุณ
โอ้ย
นี่แหละค่ะบอกเลยว่าเป็นซีนที่หาดูได้ยากจริงๆนะคะคุณผู้ชมค่ะเกสที่พี่คิวคอยทายมาตลอดว่าใครกันนะนี่แหละค่ะเผยโฉมออกมาแล้วนะคะ33
ใช่
ปีเรียกว่า40 ปีของทั้งคู่และอีกครึ่งชีวิตที่เหลือนะคะที่จะอ่ยู่ด้วยกันตลอดไปนั่นเอง
ใช โอ้ โหอิ่มจริงๆฮะฉากนี้ถือว่าเป็นฉากที่เซอร์ไพรส์แล้วก็ทำให้คนดูนะฮะทั้งเมืองไทยรัชดาลัยเธียเตอร์เนี่ยมีความสุขมากๆเพราะว่าคุณไม่เคยเห็นพี่นกฉัตรชัยเนี่ยบทบาทบนละครเวทีหรือโชว์แบบนี้เลยนะแล้วมาร้องเพลงคู่กันอีกแล้วความหวานของเขาคิดดูดิ40 ปีในวงการบันเทิงทั้งคู่แต่ว่ารักกันมา33 ปีอะคุณ
ใช่ใครที่ได้ไปอยู่ตรงนั้นเนี่ยโอ้โหเราสองคนอิจฉามากจริงๆนะคะมีอีกหนึ่งผลงานนะคะคุณผู้ชมค่ะที่การันตีคุณภาพของพี่นกสินจัยค่ะหลายคนน่าจะจำกันได้นะคะการรับบทในภาพยนตร์รักแห่งสยามค่ะเป็นหนังรักครบรสนะคะเป็นตำนานเลยด้วยเมื่อ13 ปีก่อนผลงานชิ้นนี้เนี่ยเรียกว่าเป็นประวัติศาสตร์ส่งให้พี่นกสินจัยนะคะกวาด 12 รางวัลจากทุกเวทีเลยทีเดียวการันตีความยิ่งใหญ่นะคะ
ใช่ครับ
เมื่อวานนี้นำกลับมาแสดงสั้นๆนะคะเป็นฉากสุดเข้มข้นที่ยังอยู่ในความทรงจำของใครหลายๆคนคือฉากการบี้ไข่พะโล้แห้งๆก่อนจะพูดถึงความรักความผูกพันในครอบครัวในช่วงวิกฤตนั่นเอง
ใช่ครับคุณผู้ชมครับแค่นั้นไม่พอครับอิ่มไปด้วยกับการย้อนเวลาไปหาภาพยนตร์เรื่องรักแห่งสยามเพราะว่าได้น้องพีทวิวิสิทธิ์นะครับหรือว่าน้องพีทจากวงออกัสเนี่ยนะครับ
ค่ะ
มาร่วมสร้างความทรงจำฮะร้องเพลงกันและกันเพลงประกอบภาพยนตร์เรื่องนี้ที่พี่นกสินจัยรับบทเป็นคุณแม่ผู้เข้มแข็งสุดสตรองครับไปชมกันสักนิดหนึ่งฮะ
ว่าเธอชีวิตคือทำนองเธอก็เป็นดังคำร้องที่เพราะและซึ้งจับใจ ให้มันเป็นเพลง บนทางเดินเคียง ที่จะมีเพียงเสียงเธอกับฉัน อยู่ด้วยกันตราบนานนาน และมีใจความบอกใน กวี ว่าตราบใดที่มีรักย่อมมีหวัง คือทุกครั้งที่รักของเธอสอนใจ ให้มันเป็นเพลงบนทางเดินเคียงที่จะมีเพียงเสียงเธอกับฉัน อยู่ด้วยกันตราบนานนาน และในใจความบอกใน กวี ว่าตราบใดที่มีรักย่อมมีหวัง คือทุกครั้งที่รักของเธอสอนใจ ฉัน
โอ
นี่เพลง้นี้น่าจะคุ้นหูภาพก็น่าจะคุ้นตากันดีนะคะแต่ยกจากจอเงินมาอยู่บนเวทีนั่นเอง
ครับ ครับ ใช่แล้วครับคุณผู้ชมครับยังไม่หมดเพียงเท่านี้ครับอีกหนึ่งฉากที่ประทับใจนะครับแล้วก็เป็นบทบาทที่พี่นกสินจัยเองเนี่ยอยากจะเล่นก็คือบทบาทนี้ครับคุณหญิงกีรตินั่นเองฮะจากละครเวทีเรื่องข้างหลังภาพครับพี่นกมารับบทบาทเป็นคุณหญิงกีรติครับในฉากนี้คือการยกน้ำชาไปแสดงความยินดีฮะในงานแต่งงานของนพพร
ค่ะ
ซึ่งแสดงโดยฟิล์มธนภัทรโอ้โหเรื่องของการร้องนี่คงไม่ต้องพูดถึงครับนะฮะแต่ว่าเพลงนี้เนี่ยมันมีความหมายจริงรักแท้มีอยู่จริงไปฟังกันครับ
อาจไม่ดีราวกับเจ้าชายอาจไม่คล้ายกับคนในฝันแต่ก็พร้อมร้อนหนาวแทนเธอได้เสมอ จะกุมมือเวลาร้องไห้เช็ดน้ำตานี้ให้กับเธอ ปลอบใจไม่ยอมห่างไกลให้เธอได้รู้ รักแท้ยังมีอยู่จริง
สาเกที่ฉันเตรียมไว้ให้เธอ ก็คงจะเหมาะที่จะใช้อวยพรให้กับเธอในการแต่งงาน ฉันขออวยพรให้เธอทั้งสอง ได้รักกันอย่างดีที่สุด และโดยเร็วที่สุด
ขอบพระคุณครับคุณหญิง ค่ำแล้ว ผมขอตัวลากลับก่อนนะฮะ
โอยาสมินาไซ เด็กดีของฉัน
ราตรีสวัสดิ์ครับคุณหญิง
นี่แหละค่ะใครที่สงสัยว่าหนุ่มฟิล์มมาทำอะไรพี่นกเขาบอกแล้วว่าฟิล์มเนี่ยอยากจะมีโอกาสเล่นละครเวทีนะคะเราก็เลยหยิบเรื่องข้างหลังภาพนี้มาเล่นคู่กันนะคะ
ฮะ โอ้ดูดิ อินจัดเลยอะพี่นกก็แบบร้องไห้แบบโอ้ยาวเลยอะครับ
เนี่ยถึงบอกว่าเป็นนักแสดงคุณภาพแค่ซีนสั้นๆนะคะเขาก็อินเข้าถึงบทบาทมากจริงๆและถ้าหากว่าใครที่คิดถึงฉากละครเวทีของพี่นกสินจัยนะคะยังมีอีกหนึ่งเรื่องกับการยกฉากในละครเวทีเรื่องบัลลังก์เมฆ The Musical มาอีกครั้งหนึ่งซึ่งพี่นกสินจัยนะคะร่วมแสดงกับแขกรับเชิญคนพิเศษนั่นก็คือ พี่หนุ่มอรรถพรค่ะ รับบทเป็นปรกนะคะ เจ้าของเพลงคนไม่สำคัญเวอร์ชัน original
โอ้โห
ซึ่งเป็นเวอร์ชั่นต้นฉบับจริง ๆ เลยบอกเลยว่าประทับใจสุดๆ ไปเลย เตยเชื่อว่าหลายคนเนี่ยจำฉากนี้ฝังใจเลยเตยเนี่ยไปดูแบบ
ใช่
รอน้ำตาพรากอ่ะ
เนี่ย แม้ไม่ใช่คนโปรด โอ้โหดูดิ เนี่ยมันเป็นอะไรที่แบบดูน้อยเนื้อต่ำใจแบบ นะฮะ
นี่ก็เป็นอีกซีนหนึ่งที่ประทับใจคนดูมากๆเลยนะคะ
ประทับใจจริงๆ
และยังไม่หมดเท่านี้นะคะ แขกรับเชิญคนพิเศษอีกหนึ่งคนของพี่นกสินจัยนั่นก็คือพี่แอมสวรักษ์นั่นเอง
ใช่ครับเนี่ยออกมาร้องเพลงนี้ครับเพลงล่านะครับซึ่งแน่นอนครับเป็นละครที่พี่นกเนี่ยนะฮะนำแสดงนะครับกับละครเรื่องล่านั่นเองนะครับโอ้โหมันทำให้ยิ่งสมบทบาทเนี่ยคุณโดนไอ้แก๊งอ่ะไอ้แก๊งทรชนอ่ะ
ค่ะ นี่เป็นตำนานเลยนะ
เนี่ย โอ้โหเนี่ยเป็น original เลยนะครับซึ่งพี่แอมเนี่ยก็มาร้องเพลงประกอบละครนะครับเรื่องล่าที่พี่นกเนี่ยเล่นได้แบบสมบทบาทจริงๆนะฮะนี่คือฉากจากละครย้อนกลับไปนะครับแม่ดูสิคุณทำออกมาในรูปแบบของ musical ด้วยนะฮะ แค่นั้นยังไม่พอนะครับต้องบอกเลยว่าพี่แอมสวรักษ์นะครับเป็นอีกหนึ่งคนสำคัญเพราะว่าเธอเป็นโปรดิวเซอร์ให้กับพี่นกสินจัยในการออกอัลบั้มแรกในชีวิตแล้วก็มาร้องเพลงนี้ครับทอฝันนั่นเองครับ
เนี่ยคือต้องบอกว่าทั้งคู่เนี่ยเป็นเพื่อนซีที่อยู่ด้วยกันมาทุกช่วงชีวิตจริงๆนะคะ เป็นอีกหนึ่งแขกคนสำคัญของพี่นกสินจัยใน 40 ปีนกสินจัย The Celebration Show ค่ะ อีกหนึ่งทีมนะคะก็มีมาร่วมเดินแบบกับพี่นกสินจัยค่ะ บอกเลยว่าไม่ได้เห็นพี่นกเดินแบบแบบจริงจังมานานมากแล้ว นี่เป็นอีกหนึ่งปรากฏการณ์เลยนะคะ เราได้เห็นเธอมาเดินแบบอีกครั้งหนึ่งพร้อมกับนี่เลยค่ะเหล่านางแบบชั้นนำของประเทศไทยนะคะพี่เจี๊ยบกาญจนาภรณ์ดูสิสง่ามากเลย
ว้าว
พี่คาร่าพลสิทธิ์นะคะ โอ้โห คือต้องบอกว่าแต่ละคนคือไม่มีใครยอมใครนี่ค่ะ พี่อุ๋มอาภาสิริสาวสวยตลอดกาลนะคะ
ว้าว
แล้วก็แม่หมาอ่อนนภานั่นเอง คือเซตนี้บอกเลยว่าเป็นตำนานแห่งการเดินแบบ
ว้า เซตตำนานครับ
แล้วก็มาเดินบนเวทีนี้ได้แบบปังปุริเย่มากเลยทีเดียวนะคะ
โอ้
คือต้องบอกว่าตลอด 2 ชั่วโมงที่ผ่านมาเนี่ยนะคะคุณผู้ชมขาบทสรุปแห่งความยิ่งใหญ่ของนักแสดงหญิงคุณภาพแห่งวงการบันเทิงนกสินจัย ต้องบอกว่าเธอคนนี้คือตำนานหน้าสำคัญของวงการบันเทิงไทยจริงๆค่ะ การันตีมาแล้วด้วยผลงานหลากหลายรูปแบบที่มีคุณภาพทั้งนั้นเลยนะคะตลอด
ครับ
40 ปีที่สั่งสมมาเรียกว่าเป็นอีกหนึ่งบุคคลตัวอย่างของวงการบันเทิงไทยและเตยเชื่อว่าอีกต่อไปเราจะได้เห็นเธอเนี่ยเป็นดาวค้างฟ้าเจิดจรัสให้เราได้ติดตามผลงานกันต่อไปอย่างแน่นอนเลย
จริง ครับ การันตีเลยครับและยินดีกับคนที่เมื่อวานนี้ได้ไปดูในโรงละครด้วยเพราะว่าจะถือว่าคุณได้ซึมซับครับและได้เกิดแรงบันดาลใจดีๆผมเป็นคนหนึ่งที่มีโอกาสได้ร่วมงานเล่นละครซิทคอมกับช่องวัน31ครับและผู้กำกับอย่างผู้กำกับพี่นกนะฮะที่กำกับเป็นต่อนะครับยังยกให้กับพี่นกสินจัยเนี่ยเป็นแบบอย่างเลยตั้งแต่วันที่ผมมีโอกาสเข้าไปเล่นนะฮะเขาก็บอกว่าเนี่ยคุณรู้ไหม
เนาะ ค่ะ
ว่าพี่นกเนี่ยนะฮะจะเข้าฉากแต่ละวันเนี่ยนะครับจะต้องตื่นมาล่วงหน้าเพื่อมาวอร์มร่างกาย
อืม
ให้พร้อมที่จะไปเข้าฉากในการทำการแสดงนะครับนี่ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งท่านนะครับที่จะเป็นแรงบันดาลใจให้กับคนทั้งวงการบันเทิงและก็ใครที่ไปดูยินดีด้วยจริงๆครับ
ใช่แล้วค่ะ